วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนี้ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ทำการตรวจสอบเหตุระเบิดโดยมีนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้การต้อนรับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวประกอบด้วยดาบตำรวจเกษมบัวเทศอายุ สามสิบหก ปี ดาบตำรวจทนงศักดิ์เจสาอายุ สี่สิบ ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ทำการตรวจสอบเหตุระเบิดบริเวณบ้านละหารหมู่แปดตำบลแป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีขณะทำการตรวจสอบได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยดาบตำรวจเกษมบัวเทศโดนสะเก็ดระเบิดบริเวณใบหน้าแขนด้านซ้ายขาทั้งสองข้างซึ่งข้างขาขวานั้นฉีกขาดและดาบตำรวจทนงศักดิ์เจสาโดนสะเก็ดระเบิดมีแผลที่บริเวณใบหน้าลำคอและตาทั้งสองข้าง และดาบตำรวจวิสิทธิ์บัวศรีอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสาม ที่ได้รับบาดเจ็บขณะเข้าตรวจสอบเหตุราษฎรเหยียบกับระเบิดบริเวณบ้านน้ำเค็มหมู่แปดตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะทำการตรวจสอบได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นและโดนสะเก็ดระเบิดบริเวณขาทั้งสองข้างทั้งนี้แพทย์และพยาบาลได้ให้การรักษาดูแลอย่างใกล้ชิด ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวให้รับทราบยังคงซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สามสิบ อำเภอบันดังสตาจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอบันดังสตาโดยมีนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารองแม่ทัพน้อยที่สี่หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจให้การต้อนรับภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ได้รับทราบโดยทรงชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของทหารและตำรวจที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งเสียสละเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน องคมนตรียังได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมต่อการปฏิบัติหน้าที่มีความรอบคอบนำความผิดพลาดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาปรับแก้ไขให้เกิดผลที่ดีเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียขึ้นอีก และต่อมาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเดินทางไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาด้านการจัดการเรียนการสอนรุ่นที่สิบสองและการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนรุ่นที่สิบสามซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่สองของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานแนวทางทางการศึกษาตามรูปแบบโรงเรียนพระดาบสมาขยายผลประยุกต์ให้เหมาะสมกับบริบททางสังคมศาสนาวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เยาวชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้ศึกษาเล่าเรียนออกไปประกอบอาชีพสร้างตนเองสร้างครอบครัวและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุขเริ่มเปิดการเรียนการสอนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนจนถึงปัจจุบันเปิดหลักสูตรวิชาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ช่างซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตรช่างเชื่อมและช่างไฟฟ้าใช้เวลาเรียนหลักสูตรหนึ่งปี ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูประโชติรัตนานุรักษ์อดีตเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพอดีตเจ้าคณะอำเภอสุไหงปาดีและพระสมุอรรถพรกุศลจิตโตอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพซึ่งถูกคนร้ายบุกเข้าใช้ปืนสงครามกราดยิงจนถึงแก่มรณภาพเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจของพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาในพื้นที่เป็นอย่างมาก พระครูประโชติรัตนานุรักษ์หรือพระอาจารย์สว่างสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนบ้านเจ๊เดงจากนั้นอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีที่วัดรัตนานุภาพโดยได้ทำการพัฒนาวัดที่ท่านบวชและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในบ้านเกิดตลอดจนเป็นพระธรรมทูตอาสาสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้และได้รับการยกย่องเป็นพระนักพัฒนาโดยเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดรัตนานุภาพโดยสร้างเป็นศาลาการประเรียนเป็นหลังแรกมีนามว่าธรรมานุภาพจากนั้นได้สร้างศาลาโรงฉันนามว่าสังฆานุภาพและพระอุโบสถนามว่าพุทธานุภาพ จากนั้นพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีได้เดินทางไปประชุมที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ค่ายจุฬาภรณ์เพื่อร่วมรับฟังภาพรวมสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนายปรีชานวลน้อยปลัดจังหวัดนราธิวาสและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม และอันหนึ่งในวันเดียวกันนี้ที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สองศูนย์สี่ ตำบลมายอ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี นายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ประกอบด้วยอาสาสมัครทหารพรานตำรวจและอาสาสมัครรักษาดินแดนโดยมีนายรอยาลียะดาหะในอำเภอมายอและพลตรีคมกฤษรัตนฉายาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีหัวหน้าส่วนราชการทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าร่วมพิธี